ท่านสาธุชนพุทธบริษัทอย่างหลายวันนี้ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องการปฏิบัติทํำง่ายๆซึ่งเป็นกฎขอรกมเดิมแล้วก็เข้าถึงซึ่งพรนิพพานอีกทั้งนี้ก็รู้ว่าความง่ายในการปฏิบัติในพระธรรมคําสั่งสอนขออองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคมีอยู่ สมเด็จพระบรมครูสอนไว้แต่้าว่าสําหรับที่ท่านหลายเห็นว่าการปฏิบัติในาศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศรสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเข้าถึงพระนิพพานเป็นของยากอันนี้อาตมาเองก็มีความสงสัยเหมือนกัน ว่าทำไมหนอสาวกขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสันดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ชอบชอบสอนแบบนั้นแต่จะไปโทษสาวกขององค์สมเด็จพระทรงทันทุกๆพระองค์ก็ไม่ได้นี่เราต้องเรียกกันว่าท่านอาจารย์ท่านหลายตั้งเหตุตั้งผลกันขึ้นมา หาเหตุยากยากมาสอนบอกว่านี่พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระจินวรบรมศาสตร์สนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนนั้นต้องปฏิบัติกันให้ถึงเครียดแบบนี้มันถึงจะดีนี่สิบันดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย การเป็นปฏิบัติแบบนี้อาตมาไม่อยากจะพูดว่าเป็นการทำลายความดีของพระพุทธเจ้า <c oughs> แต่ขอพูดสมัยว่าท่านหลายมีความเข้าใจผิดคิดว่าสอนให้รู้สิึกปฏิบัติในแบบฉบับที่ยากยากมันเป็นของขลังดีนี่ความรู้สึกอย่างนี้เป็นเหตุให้เสียผล ที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ปรารถนาในความดีในความจริงท้าสาวกขององค์สมเด็จพระจินรสีบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บรรลุมรรคผลแล้วสอนตามแบบจำบับที่องค์สมเด็จทัปทีบแก้วสอนก็รู้สึกว่าเป็นของไม่ยากถ้าจะว่ากันไปที สำหรับท่านทั้งหลายที่เป็นพระอรหัตผลสอนคนนี้ไม่ยากจริงๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านได้บรรลุแล้วยองทราบดีว่าพราะธรรมคำสั่งสอนขององค์พระประัณฑแก้วที่ท่านได้บรรลุมาแล้วสิ่งใดบ้างที่พอสมควรกับกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท เหมือนกับการเดินทางถ้าเรารู้จักทางลัดแต่ว่าไม่ไม่เสียผลประโยชน์เราเดินทางลัดจะถึงง่ายกว่าดีกว่าปล่อยให้บุคคลพูดไม่รู้จักทางเดินบุกเข้าป่าเข้ารกไปพบน้ำบ้างพบสัตว์ร้ายบ้างในดีสุดเขาเรานั่งก็จะคลายความพยายาม เห็นว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ยากเกินไปเลยหมดกําลังใจที่จะพึงปฏิบัตินี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายที่สอนกันหรือว่าเขียนตำแบบตาราขึ้นมานิยมเขียนให้มันยากแต่ความจริงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าเวลาสอนคน องค์สมเด็จพระทศพลมาได้สอนยากหาวิธีที่บุคคลผู้รับฟังจะเข้าใจได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้นี่เราฟังเรื่องราวขององค์สมเด็จพระจอมไตรฟังกันไปดูจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระบระมครูนะั้นสอนแบบง่ายๆ <c oughs> ตอนนี้ก็จะนำเอาสัจจะฉันเข้านิพพานมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง เึ่งความจริงก็เป็นพวกเดียวกับงูเหลือมฟังธรรม,มาพร้อมกันแล้วการฟังธรทมของสัตว์ไร้ชั้นกลุ่มนี้ก็ฟังเช่นเดียวกับงูเหลือมชอบใจ,จเฉพาะในเสียงธรรมเขาไม่ได้รู้เรื่องว่าผู้ที่ไปกล่าวนั่นเป็นพระและไปซ้อมทมกันเป็นพระเขาไม่รู้จักคำว่าพระ แล้วเขาเองก็ไม่ไม่รู้จักภาษามนุษย์แล้วเสียงนี้กล่าวไปจะหาว่าเขารู้ว่าเป็นธรรมะก็เปล่าเสียงแค่พอใจในเสียงเท่านั้นเมื่อตายจากความเป็นสัตว์ไปเกิดเป็นเทวดาพ้นจากเทวดาเป็นลูกของชาวประมงเป็นคนออกจากลูกชาวประมงบทชเป็นพระในสนองพระสารีบุตร ฟังทำซ้ำอีกครั้งเดียวเป็นอรหัตผลนี่นี่เรียกว่าเร็วกว่างูเหลือมงูเหลือมต้องมเกิดเป็นคนมาบวชเป็นอาเจรลกแล้วก็ได้ทิพยจุกุยารจึจกว่าจะเข้าถึงศาสนาขขงองค์สมเด็จพระพิชิตมานต้องใช้เวลาถึงหลายสิบปี <c oughs> คือตอนบวชเป็นพระได้ทิพยจุคุยานแล้วพระเจาา้าอโศกมหาราช ยังเป็นเด็ดต่อมาเมื่อพระเจ้าโศกมหาราชคลองราชวินดาแทนเบียครองราชสมบัติแทนราชวินดาก็สแสดงว่าอย่างน้อยพระองค์ต้องมีอายุไม่น้อยกว่าสามสิบปีหลวงตาองค์นี้ก็คงจะปาก,กไปถึงหกเจ็ดสิบปีเขาไปแล้วนี่เสียเวลามากสำหรับกลุ่มหลังนี่ไม่เสียเวลามากค่อยฟังกันต่อไป เรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างหลายเคยฟังพระเทศมามากแต่าอาจจะไม่ได้สนใจท่านผู้นี้คือใครท่านผู้นี้ก็คือข้างขาวห้าร้อยตัว <c oughs> นี่เป็นนอนห้อยหวัวอยู่ในถ้ำเดียวกับงูเหลือม <c oughs> นานนั้นพระสงฆ์นั่งหลายพากันไปซ้อมพระอพิธรรมแต่การซ้อมแบบนั้นเป็นการซ้อมให้คล่อง ไม่ใช่ว่าจะซ้อมอวิธรรมให้เกิดความชำนาญแล้วนำไปสวดศพก็หวังจนได้ปัจจัยมาหล่อเลี้ยงชีวิตเพราะสมัยนั้นถ้าไม่ได้คิดแบบนั้นท่านคิดอย่างเดียวว่าทำยังไงหนอเราจะจึงจะเป็นอรหันต์เข้าถึงซึ่งพรนิพพานได้ <c oughs> นี่เป็นอารมณ์ใจส่วนใหญ่และพอมีปริมาณสูงสุดในขณะที่พระพุทธเจ้าดังยังดำรงพระชนอยู่เมื่อพระทั้งหลายเหล่านั้นเรียนอภิธรรมจากสำนักขององค์สมเด็จพระบรม,มครูแล้วจึงได้เอานำอาวิธรรมนำเอาพระพิธรรมที่องค์สมเด็จพระบัณิตแกวสอนไว้ไปสาธยายให้ขึ้นใจเพื่อจะจำข้อทรรไว้ประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นในขณะที่ท่านนังไหลเข้าไปซ้อมอภีธรรมในถ้ำหลังนั้น่อในถ้ำเดียวกันกันกบท่านที่งูเหลือมนอนอยู่ <c oughs> แต่ว่าข้างข้าวพวกนี้ไม่ใช่ชอบธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมรูมรย์แว่าชอบเสียงอวิธรรมแต่เฉพาะบทอายตนะท่านชอบฟังเสียงทั้งหมดแต่ไม่รู้ว่าเสียงนั้นว่ายังไง <c oughs> ที่พระนัางหลายไปซ้อมกันก็ซ้อมแบบเสียงพร้อมๆกันทําเสียงให้สม่ําเสมอกันเพื่อความคล่องและความมีระเบียบทั้งขาวทั้งหมดชอบใจเสียงทั้งหมดเข้าฟังเรียบเรียบสนนดีจะรู้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงธรรมะก็หาไม่ฟังมาฟังไปฟังไปฟังมาเผลอหลับ หลับเท้าก็หลุดหล่นลงมาพิษะกระทบหินตายหมดทั้งห้าร้อยตัวเมื่อตายแล้วพ็ฟังเสียงในธรรมพอใจในธรรมก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกทั้งหมดมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวาร <c oughs> นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านฟังเทราโสดคือบุคคลตัวอย่างฟังไว้ก็ดูตัวอย่างอย่างข้างข่าวที่บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายมีบันทึกเสียงเขาไว้ <c oughs> เพื่อฟังทำจากเสียงแต่มังเอิญเสียงในธรรมบทใดบทหนึ่งก็ตามอันเป็นที่พอใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามฟังบทนั้นไว้ให้ขึ้นใจเราจะจำได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ทำจิตใจให้รัดรึงผูกติดเข้าไว้กับทำบทนั้นเราชอบทำบทไหนไม่ต้องฟังทุกบทอันดับแรกฟังไปทุกตอนฟังไปทุกบทถ้ารายกดว่าเรารักส่วนใดส่วนหนึ่งมากเราฟังเฉพาะส่วนนั้นให้ช่ำใจ <c oughs> เวลาที่ท่านจะตายจิตใจของท่านพอใจอยู่ในธรรมบทนั้นหมาความว่าขณะจะตายถ้าเปิดธรรมบทนั้นฟังก็ดีหรือไม่ได้เปิดฟังธรรมบทนั้นแต่เ้าว่าใจจิตใจจับอยู่ในธรรมบทนั้นเป็นอันวัยจิตใจของท่านจับอยู่ในธรรมที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า จิตเทสปริสุทธเทสุกติปาธิกังขาเพราะว่าในขณะใดที่จิตใจเราพอใจในธรรมขณะนั้นจิตก็ว่างจากกิเลสถ้าเป็นอย่างนี้ท่านเองก็จะได้ผลดีอย่างเช่นเดียวกับข้างข,า,งขาวทั้งห้าร้อยตัวหรือว่าเช่นเดียวกับงูเหลือม <c oughs> ตอนนี้มาคุยเรื่องข้างข,า,งขาวต่อไป นี่เป็นอนุทานท่างหลายทราบแล้วว่าวิธีไปสวรรค์แบบง่ายๆด้วยการพอใจในการฟังธรรมพอใจบทไหนามากฟังซ้ําอยู่แค่นั้นเราไปสวรรค์ได้เอาไว้ตอนหนึ่งก่อนอันดับแรกเรายึดสวรรค์ไว้เป็นทุนก่อนต่อมาทั้งคาบทนั้นที่ฟังทรรในศาสนาขององค์สมเด็จปัญิาวรไม่รู้เรื่อง <c oughs> แต่ว่าพอใจในเสียงเมื่อศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นคือพระพุทธเจ้าทรงมาอุบัติในโลกเป็นพระพุทธเจ้าประกาศพระพุทธศาสนาปรากฏว่าเทวดาข้างข่าวทั้งห้าร้อยก็จุติจัดเทวดา <c oughs> คำว่าจุติแปลว่าเคลื่อนเขาไม่ได้หมายความว่าตายเมื่อเกิดเป็นลูกชาประมงในเขตของพระพุทธศาสนาเพราะชาวประมงพวกนี้มีความเลื่อมใสในภาษาลีบุตรมากต่อมาขั้งข่าวทั้งห้าร้อยที่มาเกิดเป็นลูกชายชาวประมงเราได้โปรดทราบ ไม่ได้เกิดที่พ่อเดียวแม่เดียวกันถ้าเกิดพ่อเดียวแม่เดียวกันกันทั้งห้า้อยอย่างนี้เขาเรียกว่าครอกแล้วไม่ใช่เหล่าคนมาเกิดในคณะนั้นร่วมกันแต่ว่าร่วมคณะไม่ใช่ร่วมพ่อร่วมแม่คนเดียวกันพ่อแม่คนหนึ่งอาจจะมีลูกห้าคนสามคนสี่คนแบ่งกันเกิด มาใช่รวมไปเกิดท้องเดียวคราวละห้าคนนี้จะแย่เมื่อแกเกิดมาแล้วต่อมาโตขึ้นก็มีความพอใจในภาษารีบุตรซึ่งเป็นอักษาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบวชในสำนักของภาษารีบุตรเมื่อบวชแล้วก็อยู่ในสำนักของภาษารีบุตรในการนั้น ปรากฏว่าเป็นเวลาการที่องค์สมเด็จพระวิชิตมานบรมศาสัญดาสัมมาสัพพุทธเจ้ากำลังไปสแสดงพระธรรมเทศนาปโปรดพระพุทธมารดาคือนำเอาเอภิธรรมทั้งเจดจพีนี้ไปสอนพระพุทธมารดาพร้อมไปได้วยเทวดาและพรมทั้งหมดในวันหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคต เวลาเช้าลงมาบินฑบาตแต่ความจริงมาถึงเวลาเช้าทุกวันร่างกายต้องการอาหารด้ว่าการที่องค์สมเด็จพระวิชิตมานบรมศาสันดาส,สัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นไปเทศโตรพุพุธมารดาพระองค์ไปด้วยอภิญญาสมาบัตยกกายไปทั้งกายไม่ใช่เราถอดจิตใจขึ้นไปอย่างที่พระได้มโนมยิทธิ <c oughs> คือว่ากายขึ้นไปของพระต่างกันบางท่านได้เฉพาะมโนมยิทธิก็เ,เอาไปเดินาม,มากายคือกายภายในที่เราเรียกกันว่าจิตคำว่าจิตในที่นี้จะเป็นหมายความว่าเป็นดวงดวงมันก็ไม่ถูกความจริงแล้วมันเป็นกายกายหนึ่งที่เราเรียกกันว่าอทาิศมานกาย มีหัวมีเท้ามีมือมีขามีร่างกายเหมือนกันแต่ว่ากายนี้จะสวยหรือไม่สวยปานใดต้องวัดกันถึงดั่นกุศลผลละบุญที่เราทําไว้ถ้าเราทําบาปกายนี้ก็เสื่อมโทมมองดูไม่สวยถ้าเรามีบุญร่างกายก็สวยถ้าบุญมากเท่าไรร่างกายนี้สวยมากเท่านั้น ถ้าร่างกายของพระที่ประกอบไปด้นิพานที่เห็นเป็นแก้วประกายพลทกั้งดวงมีแสงสว่างมากนี่กายประเภทนี้เราจะทราบกันได้เมื่อเราได้เจตุปริยพิยานเพราะอาศัยที่เรามีความเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเกีรต ความรู้อันนี้องค์สมเด็จพระรมาโลกกะเชื่ได้มาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้สอนพวกเราเราพุทธบริษัทถ้าเราปฏิบัติตามเราก็ได้เช่นเดียวกันนี่มาพูดกันไปว่ามาถึงเวลาเบญจบัาบาติแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงใช้พระปฏิหารให้ละมิตรูปพระเป็นองค์หนึ่งเหมือนกับพระองค์ให้เทศต่อ พระองค์ก็ทรงลงมาบินดาบัดยังเมืองมนุษย์ในวันหนึ่งพระองค์เห็นภาษาลีบุตรที่ขอบสะระปกครองนี <c oughs> องสมเด็จไวกินาสีจึงได้มีพระพุทธดีกาจะเรียกภาษาลีบุตรว่าสาลีปุตตะดูก่อนสาลีบุตรเธอจงมาหาจถาคไในเวลาบินดาบาัตกลับจากบินดาบัดแล้ว ภาษารีบุตรกําลังจะกลับวัดองค์สมเด็จโรศลงสวัสดิ์จงมันดักภาษารีบุตรอยู่เพราะองค์สมเด็จพระบรมครูทรงทราบว่าพระที่เป็นลูกศิษย์ของภาษารีบุตรทั้งห้าร้อยลูกเดิมเพียงเดียวเคยฟังอภิธรรมทั้งเจ็ดจำปีถ้าเขาฟังซ้ำอีกทีก็ปรากฏว่าเขาจะได้บรรลุมรรคผล องค์สมเด็จพระทศพลทราบอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินนาสีจึงได้เป็นดักภาษารีบุตรที่ขอบสะโปรณีเมื่อภาษารีบุตรพบองค์สมเด็จพระจินนาสีเข้ามากราบถวายบังคมแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่าสาลีบุตตะดูก่อนสาลีบุตรเธอจ <c oughs> งเรียนโดยกรเจโดยการนี้ไป คำว่าแบรกอรหมายความ่ึงหัวข้อธรรมที่บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายนำมาสวดผีตายคือคนตายในเวลานี้แล้วองค์สมเด็จพระจินสีก็มีพระพุทธดีกาจัดว่าสาดีบุตรลูกศิษย์ของเธอทั้งห้าร้อยรูปที่บวชอยู่ในสำนักของเธอเดิมทีเนี่ยเขาเป็นข้างข่าวห้าร้อยตัวเคยฟังเบรกอร์จัเรการนี้มันแล้ว แล้วก็ตายหล่นลงมาตายพร้อมกันไปเกิดเป็นเทวนาทั้งห้าร้อยท่านเมื่อหมดบุญจากเทวันดาก็จุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นลูกชาวประมงเวลานี้บทในสำนักของเธอถ้าเข้าฟังปร,ร่กรจะประการนี้จบด้วยความเคารพท่านทั้งหมดนั้นจะเป็นอาราหันต์ทั้งหมดทันที เมื่องคงสมเด็จไปกินอาสีบรมศาสัดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำภาษาลีบุทแล้วองค์สมเด,มดมม็จรรรดพระบพิษแก้วก็บอกกับภาษาลีบุทให้เรียนเบอร์กรทั้งเจ็ดเระการคือพระบิรรมทั้งเจ็ดจำศีง <c oughs> องสมเด็จไปกินอาสีกล่าวทำแต่เพียงโดยย่อพอได้ความตามที่พระนำมาสดเวลาคนตายในเวลานี้ เมื่อจบแล้วองค์สมเด็จพระชินาสีก็แยกจากภาษารีบทขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นเทวโลกทั้นดาวดึงไปสเสด็จประทับที่บรรดุกำพูนศิราอาจเทศต่อพระที่องค์สมเด็จพระ,ระบรมโลกกันนาสจจูงนิรมิตไว้ทั้งนี้พรมละเทวดาทั้งหลายจะทราบกาา่อหาใหม่เพราะไปอำนาจพระพุทธปาฏิหาร สำหรับระสารีบุตรนั้นเมื่อรัฐได้สันดับคือเรียนพระกรั้งเจ็บรการจากองค์สมเด็จพระบิิตามานบรมศาสตร์สันดามาแล้วกลับมาก็ปฏิบัติตามกระแสคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบิดแก้วเอื้อมมาฉันข่าเสร็จแล้วจึงได้เรียกพระที่เป็นบริษัททั้งห้ารอรูปมาประชุมกัน แล้วก็สแสดงพระกรเจ็บรายการพร้อมในคำอธิบายให้เข้าใจบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นมาฟังพระกรเจ็บรายการพร้อมในคำอธิบายจบก็ปรากฏว่าบรรลุอรหัตตลเป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา <c oughs> นี่แหละทับรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทวนนา การที่นำประวัติความเป็นมาเขางูเหลือมคนดีข้างคาคนดีมาสแสดงให้แก่วรนดาท่านพุทธบริษัททราบก็มีความหวังตั้งใจอยู่อย่างเดียวคือว่าการสั่งสมบุญบารมีในเคของพระพุทธศาสนานี้เพื่อการเข้าถึงพระนิพพานเป็นของไม่ยากนะัก ถ้าหากว่าท่านนั้นหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระพูทธมีพระพ้าเจ้าไม่ดัดแปลงคําสั่งสอนของพระพุทธเ,เจ้าให้เสียผลท่านนั้นหลายที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแล้วก็มีความเคารพในพระพุทธศาสนาตั้งหน้าบําเพ็ญบุญญากริยาวัตถุ เพื่อสร้างความดีทุกประการตามน้องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสธนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน <c oughs> ที่เป็นเช่นนี้ก็สแสดงว่าท่านหล้งหลายเคยพบองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสธนดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้วและมีน้ำใจผ่องแผ่ประกอบไปด้วยกุศล บรรดาท่านพุทธศาสนกิกชนจึงมีความพอใจในการสันดับแลอปฏิบัติธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้แสดงว่าบุญบาร,รมีของท่านหลายสร้างมาแล้วใหญ่โตมากจึงมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทาั้งๆที่เราไม่ได้เคยพบตัวพระพุทธเจ้าก็มีความแน่ใจว่าพระพุทธเจ้ามีจริง เรื่องอย่างนี้บรรดาพุทธบริษัทชายหญิงจะเปรียบเทียบกันได้ว่าคนที่เขาเป็นเพื่อนกับท่านก็ดีอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ดีที่มีความเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จประชินสีอย่างท่านอาจจะไม่มีท่านเคยไปพูดเรื่องพระพุทธศาสนาเขาจะสั่นหัวว่าเรื่องของศาสนาเป็นยาเสพติดใช้ไม่ได้ นักบวชในาศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นผู้ทวงความเจริญทวงความมั่งมีสีรศุขของสังคมอย่างนี้เป็นต้นนี่และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเป็นการเปรียบเทียบทั้งบุญบารมีหากว่าท่านงหลายจะบอกว่าแหมบารมีที่ข้าพเจ้าสร้างมันน้อยเต็มทีไม่สามารถจะเป็นพระอรหันต์ได้แต่บางท่านไม่พูดอย่างนั้น พูดเสื่อมใหม่ว่าข้าพเจ้าไม่มีบุญบารมีมาเลยไม่สาม,มารถจะเป็นพระราหันได้ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริสทันหลายคิดอย่างนี้ก็ขอโปรดประทานอภัยกลับใจคิดเสื่อใหม่คิดว่าถ้าเราไม่มีบุญบารมีที่เคยสะสมไว้ เราจะพอใจในคําสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส,สันดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ดูตัวอย่างเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงของท่านกันแล้วกันท่านพอใจในพระธรรมแต่เขาไม่มีความพอใจนี่เปรียบเทียบบาร,รมีกันได้ในตอนนี้เป็นอนวุวาธท่านงหลายทราบแล้วว่าเวลานี้ท่านมีบาร,รมีพอสมควร ต่ะยะรวมความแล้วก็ดีกว่าข้างข่าวดีของมูเหลือมมากอย่างน้อยดีสุดท่านก็รู้ว่านี่เป็นธรรมพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่สอนไว้ถ้าบุคคลผู้ใดปฏิบัติตามจะมีความสุขหรือว่าถ้าความเลื่อมใสไม่มีถึงแค่นั้นท่านนั่งหลายก็ยังรู้จักคำพูดที่พระท่านสวด เราฟังเครื่องเสียงที่ฟังวันนี้เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ภาษาแห่งคำพูดถ้าจะเปรียบเทียบกับข้างข่าวและงูเหลือมท่านดีกว่าหลายแสนเท่าในเมื่อข้างข่าวกับงูเหลือมเป็นสัตว์ดิบชานฟังทำไม่รู้ว่าธรรมและก็ไม่รู้เรื่องพอใจแต่เพียงเสียงตายแล้วเป็นเทวดาได้ อันนี้เป็นทุนใหญ่เมืองแรกแล้วกลับลุมาเกิดเป็นคนฟังพระธรรมซ้ำอีกคราวหนึ่งก็ปรากฏว่าสำเร็จอดหัตตผลก็นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเกิดเป็นคนฟังภาษาก็รู้เรื่องแล้วก็มีความเข้าใจว่านี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรวรมศาสนาสมมาสัมพุทธเจ้า เว้นอันว่าท่านมีกำไรดีกว่างูเหลืองและขังขาวทั้งหมดหากว่าท่านพอใจในเสียงธรรมขององค์สมเด็จพระบรมสุคตีท่บรรดาพระสงฆ์สาวกนำมาสแสดง <c oughs> ฟังแล้วจงอย่าทิ้งไปเลือกฟังหลายๆเรื่องอย่ากลัวเปลืองเวลาและอย่ากลัวเปลืองเงิน บันทึกก็ไว้หลายเรื่องหลายตอนแล้วก็พิจรารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินนวร์ว่าเรื่องไหนเราชอบใจมากที่สุดมีอยู่เท่าไหร่ฟังตอนที่เราชอบใจให้หนักให้ขึ้นใจเมื่อเวลาก่อนจะหลับนึกถึงพระธรรมบทนั้นนึกก็ไวสักสองสามนาทีแล้วก็หลับไม่เป็นไร แล้วเวลาตื่นใหม่ๆนึกถึงทำบทนั้นเขาไว้สักนิดหน่อยเป็นการกระตุ้นเตือนใจวเวลากลางวันที่ประกอบกิจกายงานเท่าว่างมาไรนึกถึงทำบทนั้นเขาไว้ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าบนวาสนาบารมีของท่านอย่างอ่อนจะต้องเร่ร่อนไปในวตาสงสารถ้าตายไปจากมนุษย์เมื่อไรอย่างน้อยที่สุดท่านก็เกิดเป็นเทวดาหรือครม นี่แต่หมดบุญวาสนาบรารมีจากเทวนารุพรมมาเกิดเป็นคนฟังทำซ้ำอีกหนเดียวก็บอกว่าข้ารหันค็นดีพระพุทธเจ้าก็ดีย่อมรู้ใจคน <c oughs> ว่ามีเกิยวกุศลส่วน,นใดมาในช่ายก่อนองค์สมเด็จพระชินวรจะสอนบทนั้นเป็นการซ้ำหรือว่าสกิดแผลเก่า จะทำให้เราเข้าถึงธรรมะบทนั้นได้โดยจับกันและเป็นอรหันต์ทันทีเรื่องดีไม่ดีเวลาที่เราเกิดเป็นเทวันดาถ้าพระสีอานตรขึ้นมาเรายังเป็นเทวันดาหรือผมถ้าฟังเทศแจกพระสีอานเพียงจบเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะได้บรรลุมรคผลฒนิพานเพราะว่าองค์สมเด็จพระวิชิตมานเทศสอนพุทธบริษัทคราวไร ปรากฏว่าเทวันดาหรือผมบรรลุมรคผลมากกว่าคนเพราะว่าเทวันดาคนดีผมคนดีมีกายเป็นทิพย์มีความเป็นอยู่เป็นทิพย์ไม่มีความทุกข์ไม่มีกังวลเมื่อจิตน้อมไปในส่วนของกุศลแล้วก็ปรากฏว่ามีความเข้าใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ดีเป็นเหตุให้บรรลุมรคผลได้ง่ายเอาระวรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> มองดูเวลาเห็นว่าจะหมดเวลาสิ้นแล้วก็ขอยุติกรรมแนะนําในเรื่องของระสูตรไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี